<laughs> จุ๊บจุ๊บพี่ตู้ พ่อผมอยากนั่งตักพ่อ <laughs> หายพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่าตามติดชีวิตมิ่งมงคล อุ้ย มิ่งบอกฝรั่งที่ไหนมาเนี่ยอุ้ย อุ้ยขอนั่งด้วยคนนะ เอ้ยนั่งอ้อนเหรอโอ้โอ้นอนไหนบ้านเนาะโอ้โอ้ขาตึงโอ้ยลูกขาตึง ไปถอดมาให้ตอนให้ผมเลยพ่อโอ้ดูค่ะอยากอ้อนเนาะ ดูมันตึงลูก
มาก่อนก่อน ไปสู้ก่อน
ลุกขึ้นใหม่ลุกขึ้นเดี๋ยวพ่อจะถอดให้เร็วๆ อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้
เอาไหม หนึ่งสอง
อุ้ย
หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสอง
อุ้ยจะลุกขึ้นไหมเนี่ย
หนึ่ง
ถอนหายใจเลยเหรอ ถอนหายใจเลยเหรอ
เอา
ใจเย็นลูกใจเย็น
เอาเร็วเนาะขันมา เอาเนาะขันมาตู้ยังตู้
ทำไมเมาจังเลย โอ้ยพี่ตู้ก็เฮ้ย เย็น เฝ้าน้องระวังนั่นขาหลังน้องนั่น
กำลังน้องถีบใส่นะ เอา
มิ่งบอกฝรั่งมาแต่ทางไหนแม่ ฝรั่งหัวแดงๆมาแต่ไหนนี่แม่ รีบปลดขาออกเลยนะ
มา
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> พอถอดแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะโอ้ย
เอานั่งลงดิ พ่อจะกลับแล้ว พ่อจะกลับแล้วเด้อ
อ่ะนั่งลงอ้อนเลย
พ่อจะกลับแล้ว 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 พ่อจะกลับแล้วนะ
ทุกครับ
พ่อจะกลับแล้วอย่าดื้อนะอยู่กับตา
ทุกครับ
โอเคไหม
<laughs> อยู่กับตาอย่าดื้อนะ
ตาอย่าดื้อนะ โอเคไหม โอเคไหมครับโอเคขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อย
มาเสียงแล้ว
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยครับพวกเราก่อนเนาะเสียงหน่อย ครับ เอาลงนี่
ทำอะไรเนาะโอ้โอ้โอ้ ลุกก็ลุกยากนั่งก็นั่งยากนะคะ
เอาลง นี่ถอย
<laughs> จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
เอาลงดิเอาลง เอาลง
พี่ตู้ไปนั่งด้วยไปเรียกตู้ไปนั่งด้วยเร็ว
ถอยมาถอย
เรียกพี่ตู้ไปนั่งด้วย โอ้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 
เอาดิถอยมา
ไปนั่งตักพ่อเหรอ โดนทับแน่ๆ โดนทับแน่ๆพ่อเปาโอ้โอ้ โอ้โดนทับแน่ๆโอ้ <laughs> ตู้ไป เรียกตู้ไปนั่งด้วยเร็ว
ลง ลงดิ ลงดิ ลงดิ
มีงูไหมนั่น ฮะ เอ้ยเสียงอะไร
นี่อย่าล่มเป็นลาบกอ อย่าล่มเป็นหนากอ
ว้าย กลางข้างทางนะคะช้างนอนข้างทางค่ะแม่แม่ดู
เหมือนช้างป่ามากเลย ผักผ่อนช่วงกลางวันนอนผักผ่อน
มิมบอกผมจะทำยังไงก็ได้บ้านผม <laughs> มันเขี้ยวนะคะแม่แม่ฝากติดตูดได้นะคะ ตู้ ตู้มานั่งกับมิ่งเลยตู้ตู้ตู้ ตู้ ตู้ ตู้หูหนวก ตู้
มันสิมีรถขนมมาบ่นี่พ่อ
เอานอนรอขนมเหรอ
นอนรอรถขนมนี่ สิมีรถขนมผ่านมาบ่นี่
รถไอติมเอ่ย
เลยติมมาบ่
รถข้าวหลามเอ่ย
สิมาบ่
มาตู้
ตัวมาแล้ว เอาดิ
<laughs> ดูอันหัวเพิ่นทูอันกับอันนี้
เอามาเดี๋ยว
ดูพี่ตู้เอ้ยอ้อน
ลืม
ตู้ก็อ้อนพ่อเปามิ่งก็อ้อนพ่อเปาเอา <laughs> เออจุ๊บจุ๊บพี่ตู้จะจุ๊บมิ่งเหรอ
นิ่งเนาะ
อ่ะจุ๊บมิ่งแล้ว
นิ่ง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> ตู้กลัว <laughs> มิ่งอาบน้ำไปใส่ไปจุ๊บนะ
ไม่กลัว เอา
ฮะพี่ตู้ถาม
เออเอา
มิ่งอาบน้ำได้ยัง
โอ้เบาๆเนี่ยโอ้
โอ้ยนอนลงนี่ไม่กลัวเจ็บเลยเนาะมิ่งเนาะอ่ะให้พี่ตู้ขี่เลย ตู้ ขึ้นให้มิ่งเลยขึ้นวิ่งเลย ขึ้นน้องเลย
เบาๆนี่เจ็บ เลิกขนมมาม่าจะเกลือ
มีช้างน้อยนอนรอขนมนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ
ขอบคุณ มันมีรถผ่านมาเลยถนนโล่งเลยวะ
<laughs> ถนนโล่งไม่มีอะไรผ่านมาเลยนะคะแถวนี้ <laughs>
ลืมเลย โอ้ยเล่นทีเดียวแล้ว ถนนโล่ง ถนนโล่งเลย มันมีรถผ่านมาได้กินขนมเลย เออเอ้านอน
นั่งพับเพียบแบบโอ้โหดูค่ะ
ดีดิ
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยมากเลย ตู้ ตู้ตู้ตู้
ไม่มีขนม ไม่มีขนมมาดอก โอ้ยเหี่ยวได้ไหมบ้างนี่ไหม
ดู ดูแม่ แม่ก็เมาเมานะคะนี่แม่หางดี กินอย่างเดียวเล่นไปเลยลูกเหมือนตอนเด็กๆนะคะ แม่บอกว่าถ้ามีของกินอ่ะพามิ่งไปเล่นที่ไหนก็ได้นะคะ <laughs> แต่ถ้าของเล่นถ้าไม่มีของกินนี่เรียกลูกแล้วนะคะ
เอา ไปไหน ดึงต้นไม้แล้วพุ่นน่ะ
ติ้ว
ผมมีรถขนมเลยมานอนรอรถขนมก่อน
ดึงเล่นแล้ว เอ้ ย เอ้ยนอนรออีกก่อนโอ้ย
พุ่น ไปเล่นกับตู้แล้วทั้งนี้
นอนรออีกสัก1 ชั่วโมงก่อนนะพ่อ
ไปเล่นกับตู้แล้ว
ไปเล่นกับพี่ตู้เหรอ
เออ ตู้วิ่งหนี
นอนรออีกสัก1 ชั่วโมงก่อนนะพ่อ
ขนมคือบ่มา
กว่ารถขนมจะมา
เออ
โอ้ย <laughs>
เอา เป็นมุมเป็นเหลี่ยมแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยทับหัว
โอ้ยอยากนั่งทักพ่อเหรอ
เอ้ย
ผมจะนั่งทับพ่อเปาเลยนะมิ่งบอก
เอาดิ เอ้ย
ให้ผมนั่งตักแน่มิ่งอยากนั่งตักมิ่งมา
เออนะ
พ่อผมอยากนั่งตักพ่อ <laughs> หายพ่อ โอ้ยจะแกล้งพ่อเปานะคะอยากนั่งทับพ่อเปาโอ้ยพ่อเปาก็ใบผมนั่งทับนั่นเนาะ
มีแต่พอสินั่งครับ ลูกขนมก็มาซื้อขนมมาสั่งหน่อย
นั้นรออีกสัก1 ชั่วโมงก่อน <laughs>
ปลายทางขึ้นลงเลยว่าลูกขนมไปทางไหนมั้ง
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการเข้ามารับชมค่ะ
ขอบคุณครับด้วยบอกดิ
ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับมิ่งสวัสดีครับเรา
ไปครับไปดิโอ้โอ้โอ้มัวจะเล่นแล้วโอ้
สวัสดีค่ะ